สรุปวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานอาชีพ บทที่ เจ็ด หน่วยและการวัด ความหมายของการวัด การวัดคือการเปรียบเทียบปริมาณของสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับหน่วยที่กำหนดไว้ เพื่อให้รู้ค่าปริมาณที่แน่นอน เช่น วัดความยาว ใช้ไม้บรรทัด หน่วยเป็นเมตร วัดน้ำหนัก ใช้เครื่องชั่ง หน่วยเป็นกิโลกรัม หน่วยวัดมาตรฐาน ระบบที่นิยมใช้ทั่วโลกคือระบบ เอส ไอ หน่วยพื้นฐานมีทั้งหมด เจ็ด หน่วย ได้แก่ ความถูกต้องและความเที่ยงของการวัด ความถูกต้อง ค่าที่วัดได้ใกล้เคียงค่าจริง ความเที่ยง ค่าที่วัดได้ซ้ำกันหลายครั้งและใกล้เคียงกัน ความคลาดเคลื่อนในการวัด เกิดจากหลายสาเหตุ เช่น เครื่องมือไม่แม่นยำ การอ่านค่าผิด อ่านมุมไม่ตรงกับสเกล ผู้วัดขาดความระมัดระวัง สรุปใจความสำคัญ หน่วยวัดช่วยให้เปรียบเทียบค่าปริมาณได้ถูกต้อง ต้องใช้หน่วยมาตรฐานเดียวกันเพื่อความเข้าใจตรงกัน การวัดควรคำนึงถึงความถูกต้องและความเที่ยง เข้าใจการใช้เครื่องมือและการอ่านค่าอย่างถูกวิธี อ้าวหมดแล้วนี่หว่า ลืม